พี่ซีทำอะไรอยู่อะ พี่ซี เรื่องนี้ลานีอธิบายได้นะ
อธิบายอะไร อธิบายว่าลานีกับเซนเป็นซีเหมยอะไรกันเนี่ยเหรอ
จริงๆคำว่าซีเหมยอะ หมายถึงเพื่อนสนิทเฉยๆ
เพื่อนสนิท เพื่อนสนิทที่ต้องแต่งงานกันนะ โอเค พี่เข้าใจ แต่พี่ขอถามอะไรลานีหน่อยได้ไหม ถ้าวันนี้ข่าวไม่ลงอะ คิดจะบอกเรื่องนี้กับพี่เมื่อไหร่
จริงๆเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอะ เป็นเพราะว่า พ่อแม่พวกเราบังคับให้แต่งงานกัน ลานีสัญญาได้เลยว่าจะไม่แต่งงานกับเซนแน่นอนอะ
ถ้าลานีไม่แต่งกับเซน แล้วปฏิเสธพ่อแม่ได้ไหม งั้นเราไปบอกพ่อแม่เลยดีไหม ว่าเราสองคนเป็นอะไรกันนะ รู้ป่ะ ลานีแม่งเหมือนแฟนเก่าพี่เลยวะ
ไม่เหมือน ลานีเชื่อว่ายังไงเรื่องนี้มันก็ต้องมีทางแก้อะ พี่ซีให้เวลาลานีหน่อยนะ
ได้ดิ ได้เลย แต่พี่ก็ขอเวลาจนกว่าลานีจะทำได้เหมือนกัน เพราะพี่ไม่อยากจะคิดทุกอย่างไปไกลแล้วอะ
พี่ซี
พี่ว่าหลังจากนี้เราติดต่อกันแค่เรื่องงานเถอะ เรากลับไปอยู่ในสถานะเดิมน่าจะดีที่สุด